สบายดีท่านผู้ชมมาพบกับขาพระเจ้าอาเตอร์ทีวีจ้าอาเตอร์ทีวีจ้าคือใครอาเตอร์ทีวีจ้าก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมนึกถึงซองที่เล่นเกมอย่าลืมนึกถึงซองอาเตอร์ทีวีจ้าสบายดีท่านผู้ชมพบกัขบขาพระเจ้าอาเตอร์ทีวีจ้า การผู้ชมมีคนคอไอดีคอยเนาะอันนี้ก็คือไอดีคอยเนาะหนึ่งสามเจ็ดหกเก่าหกสี่เก่าเจ็ดเจ็ดถ้าใครอยากขอแคนเนาะอันนี้ก็คือไอดีแคนหนึ่งศูนย์สองสามเก<บ>่าสี่หนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าเกียรติยศกะหนึ่งแสนเจ็ดพันสามร้อยหกสิบห้าแค้นบพรมีคนอยู่ oh, late nights been on flights, stayed on strange time, it's a strange time in my life. I, I took a drive home. In my mind, oh. and I ended back at your spot for what felt like the millionth time reconnection from separate sections. Cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we we'll way too involved. Called, I let you in and for walls. Kept our secrets hidden, eating for so forbidden. Kept our secrets safe, cause the temptation, it felt like pure relation. You, my attention, but now it's hard to mention. I don't feel a spark when you say my name. Reconnection from separate sections, cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we wait ใครครับผมไม่อยากเปิดไม่อะครับผมเปิดไม้แล้วผมไม่ได้เห็นเทียงเกมอะครับ từng bố từng bố bóng bóng Ôi sáng bóng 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 nè bóng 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 nào đây? หนึ่งหนกสองอุ้ยนี่สิแตกเลยตัวลิงเดือดนี่มาเน่มนจีซุปกันนี่มัดรอปสมเลยดีอุ้ยยิงมันยิงสามตัวมันข้ามกับไปดัอุ้ยผู้ใดยมาโอ้ไซมอนมาเจ็บมาสอเจ็บมาสองเออเออเออเโอ้ยผูเดียวอันนั้นมาโอ้โหโอมา nó đặt vào cái vùng bên trái uma nhưng bằng bằng bằng, còn nó bán không biết nó bán đấy cái ไปนไปซ้เลยแด้วิ่งนี่มันอยู่ในบ้านตัวเรื่องตัวเลืองตัวเรื่องโดดจูปากันแล้วจู่ปากันแล้วจูปากันซ้ำซ้ำซ้ำเากระดาษจอเอาก่ดาษนี้อ้บุกคือบุคือไดนี่ยนี่เลยจังไรวะ

นอกหนึงสวยอุ้ยมันเหลือตัวเดียวนะฆ่าได้เดี่ยวเี่ยว่ยิยิ่งใส่ลยนะเ็บเจ็บเจ็บไปโอ้ตึงกระดาวนตีม่นะโอ้โห้องบรร่ได้โพชิลเป็นไงเหรอ นี่เพิ่งฝามันนห้ฮาเดียวคุณบอกอย่าง่เลยอนอเยยมอหะอู้มันจออย่างเรียวเลยแตกแล้วอันนึงแตกแล้วอันนึ่ไอันหี้ย มันมาแล้วมันมาแล้วอุ้ยคุณได้มางมาแต่แข้งได้ปะชาร์ปมาแต่เซเรงหนึ่งอุ้ยอุ้ยนี่อยู่คางเฮ่านี่คางเฮ่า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  AW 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 แดนไปแล้วอุ้ย AW มันอุ้ยคม ผมจับเวิดมาอืออือเอีกับซาบทางเอวียังว่ามีเดียวเหมืน่ยเอวีเลยปงโปงนี่มันจับบกือเลยดเงี้ยวัดีนักผชมที่เข้ามาเหมือนกันด้วยนะครับ มาท่านผู้ชมตาแรกเราก็ซื้อเฟืองโเลยนะโอ,โโอโ้โหดูมีกระเล้งไอวีโอโ้โหผมเหลือแค่อีกสองสามดาวก็จะขึ้นทีิดหยุดตกมาสามดาวแล้วถ้าไม่ตกนะแจ็คเีิลหยุดอีกแล้วนะท่านผู้ชมเจอแล้ว เ,เป็นมวยหรอจ๊ะเป็นมวยหรอจ๊ะอุ้ยมันจะเตะนวอู้สวยตัวเดียวตัวเดียวเวียนจังหวะนี้ยังไงครับเอ้ก้าเอก้า โอ้ยดึงต่อหน้า,นาต่อตามันแตกแ,แล้วมันแตกแ,แ,แล้วลุม,มันลุม,มันเพื่อนลุม,มันลุม,มันเลยเพื่อนเอ<ๆ>ียไหนไหวะวยไม่รอดบอกเลยตีนี้ไหนไหวะ้ย จุกเกยงเถอะวะแบรนไปตายบงมาวะสามคิวมาตาฟักคิวคนเลยคิวแบงคิวกันดีขนาดพววนะปิปปิเลยแบงคิวโอ้ยเพี้ยนเ <c oughs> พี้ยน, <c oughs> นเราเพี่ยนเราได้อักเดียวเพี่ยน อุ้ยอุ้ยอะไรวะนั่นล่วงเข้าหัวร้อยเจ็ดสิบวู้ยแตกอุ้ยนิดเดียวอุ้ช์วู้ยอะไรวะนั่น ไว้ช่วยอยู analyze, ่ข้างเครื่องอู้เสียงนี้บ่ได่เสียียไม่ดเีย Toi, Toi, mày hết mười tuổi đây. Toi đây, mày bàn, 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 mày là mày bàn, bướt, là bướt เพื่อนอุ้ยอุ้ยซ้ำของกูเดียวยิงมันอืมเพื่อนแผล่สองคนแผลตัวนึงนะสองคนแผลตัวนึวนงบนตรงเกมซะเต่าเต่าดิเกมนะยาดักอยู่ข้างล่างอือออกไปจิงจริงบัดซบกันนี่ มึงบันคึ้มหูยียบรลอยโอ้โหเป็นอีกพักเป็นทากโอ้เนี่ยรังกองเขาวะเขาไว้สวยเอสรนเพื่อนสวยเลยแบบนี้ทุกคน อุ้ยมันอยู่มันอยู่ในๆนม <refugees> ันอยู่ในๆสวยสวยเผื่อนสวยอาเตยก็ต้องเฮ็ดยังสบายได้ตอรถตอองเฮ็ดอเฮดรอเฮ็ดตอเดอเดรอเดเดองเรายเดเเ <cười> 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 cái như các bên cửa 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 các bên là sao, kiều, các bên cửa các bên cửa các Like working out with her, babe. No way, I'm at the gym. You at the gym, it's a small world. I might just have to link with you and him. look up at this girl, yeah, like let me get my words right. Cause if she catch me with you, then we going down like sugar. Like I got a plan, you yeah, take your back like that. If yeah, we gon' hit that ấy, then you turn around the back, okay, joke, egg and like I just yeah, tried. เวลามันเ e ิดขึ้นอย่างมันอยู่ขลางไหนเออ้าเ้ยนมันกับหันมายิงมันเนี่ เยี่ยมอเหตุยเี่ยนอมันโอ้ยโอ้ยยืนยังโอ้คุณโอ้ยมันก่ยามโอ้ยจกนมาล่อยลังล้างล้งผู้สาวลังหินอยู่บนน่ะออกไปทางนั้นแล้วผู้สาวมันตวดจวดออ้ยจวดไม่ีนะโอ้เหลี่ยบรอยออ้ยมหตุยังละ อืมไว้ซ้ำซ้ม,ม,มนโษอืยดซะ,ะส,อส,อสองส,งสององตัวนึ่งบอีว่าร่มบอสเขินมากแลนะ้วนั่นอออ๋ออ๋อแบบเนาะบรรดวลงแล้วมันปาระเปิดลงมาบันโดดลง,ลม,าดลงมาชื่อกันจังหวะเนี่ยวู้วจังหวะระเบิดลูมาน้าดาหัก